สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการนำเข้าสู่บทเรียน ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียนก่อนที่จะเริ่มการเรียนรู้ค่ะ เทคนิคการนำเข้าสู่บทเรียนก็คือ กลวิธีต่างๆ ที่ครูใช้ในการดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน และก่อนที่ครูจะสอนเนื้อหาทุกวิชา ซึ่งเป็นการเตรียมให้นักเรียนรู้ว่ากำลังจะเรียนเรื่องอะไร สามารถนำเอาความรู้และทักษะที่นักเรียนมีอยู่เดิมมาสัมพันธ์กับบทเรียนที่ครูกำลังสอนได้ วัตถุประสงค์ที่สำคัญของการนำเข้าสู่บทเรียน หนึ่ง เพื่อเร้าความสนใจของนักเรียน สอง เพื่อเตรียมความพร้อมของนักเรียน สาม นำความรู้เดิมและทักษะมารวมกับบทเรียนใหม่ และ สี่ นักเรียนสามารถที่จะรู้ว่าจะเรียนเรื่องอะไร ประโยชน์ที่สำคัญของการนำเข้าสู่บทเรียน หนึ่ง เพื่อผู้เรียนมีความพร้อมที่จะเรียน สอง ผู้เรียนเข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น สาม ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมเกี่ยวกับเรื่องที่จะเรียน และ สี่ สร้างสัมพันธภาพที่ดีก่อนสอน ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการใช้กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียน การนำเข้าสู่บทเรียนในตอนเริ่มแรกแต่ละคาบหรือชั่วโมงแล้ว ในการเริ่มหัวข้อใหม่ หรือเริ่มกิจกรรมใหม่ระหว่างคาบหรือชั่วโมง ครูควรเตรียมความพร้อมของนักเรียนด้วยกิจกรรมต่างๆก่อนเริ่มหัวข้อใหม่นั้นด้วย ในในการจัดกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียน ครูควรปฏิบัติในสิ่งต่างๆ ก็คือ ครูควรรู้ประสบการณ์ของนักเรียน หรือความรู้เดิมของนักเรียน สอง ศึกษาเรื่องที่จะสอน และ สาม ศึกษากิจกรรมที่จะนำมาใช้ในการฝึกฝนหรือเตรียมความพร้อมให้เกิดทักษะความชำนาญและความมั่นใจที่จะเสนอ เทคนิคการนำเข้าสู่บทเรียน ก็มีต่างๆมากมาย ได้แก่ ให้เห็นของจริง มีคำถามหรือทายปัญหา เป็นการร้องเพลง เล่านิทาน สาธิต หรือว่าเล่นบทบาทสมมติ ทดลอง และดูภาพยนตร์ และสำหรับวันนี้จบการเรียนรู้เพียงแค่นี้ก่อน